คุณกายอาจจะผมคำถามที่สังคมไทยควรจะตั้งคำถามนะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเราเป็นสังคมเรียกว่าผู้ซื้ออย่างเดียวอะ
อือฮึ
เศรษฐกิจไทยไปรอดไหม
อือฮึ
มันไม่รอดนะ
ครับ
เราอาจจะได้ซื้อสินค้าราคาถูกลงเรื่อยๆจริง มันจะมีประโยชน์ฝั่งผู้บริโภคนะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายพอไม่สามารถผลิตอะไรได้เองอะหนึ่งจ้างงานจะไม่เกิด
อืม
คุณจะทำงานอะไรถ้าถ้าคุณผลิตอะไรไม่ได้
อือฮึ
ใช่ไหมสองเวลาเกิดวิกฤตขึ้นมาตอนโควิดจำได้ไหม
ครับ
บางประเทศถ้าคุณผลิตตอนนั้นเราผลิตหน้ากากอนามัยเองไม่ค่อยได้
ครับ
จำได้ไหม โอ้โหวิกฤตแบบ
อา
คุณกายคิดดูขนาดของง่ายๆอย่างผ้าหน้ากากอนามัยแล้วพอคุณนำเข้าจนเคยตัวได้แต่ของราคาถูกมาแล้วคุณไม่มีกำลังการผลิตในประเทศอ่ะพอเกิดวิกฤต disrupt ขึ้นมาซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตอยู่เรื่อยๆนะเป็นภัยคุกคามเรื่อยๆ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าประเทศไหนที่ไม่มีความสามารถทางการผลิตสินค้าของตัวเองมันก็อันตรายนี่ยังไม่นับเรื่อง Cyber Security นะว่า
อืม ครับ
ถ้าคุณทำอิเล็กทรอนิกส์เองไม่ได้เลยคุณก็มีโอกาสที่จะโดนซอฟต์แวร์โจรกรรมง่ายมาก
อา
ครับผมเลยคิดว่าความกังวลของเศรษฐกิจไทยปัจจุบันคือความสามารถในการผลิตมันลดน้อยถอยลงและถ้าไม่ทำอะไรกับสินค้าที่ล้นทะลักเข้ามา
อืม ครับ
อย่างไม่เป็นธรรมหรือเปล่าเนี่ยก็ตั้งคำถามผมผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่แฟร์นะแต่ผมคิดว่าหน่วยงานรัฐควรจะ
ครับ ครับ
proactive คือ มีความตื่นตัวมากกว่านี้ในการช่วยเข้าไปตรวจสอบว่ามันแฟร์หรือเปล่าในการซื้อขายสินค้าต่างๆครับ
อือฮึ ครับ เออ เวลาพูดถึงเรื่องของตัว จี ดี พี ของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องอัตราในการเติบโตตัวเลข จี ดี พี ต่อปีนะครับ แล้วเราโตค่อนข้างต่ำเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคนพูดถึงในประเด็นเรื่องของ เพราะว่าเรามีตัวเลขเรื่องการลงทุนที่ต่ำ
ครับ
แล้วการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยมันต่ำมานานแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์มองว่าเราจะแก้ตรงนี้ยังไงดี คือบางคนมองว่าโอเคตัวเลขของ consumption การบริโภคเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่ำนะ การใช้เงินของรัฐบาลหรือตัวเลขการส่งออกที่ช่วงนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะ
มันขึ้นขึ้นลงลง
กระเตื้องขึ้นอ่ะ
ครับครับ
แต่ตัวเลขการลงทุนที่มันจะส่งผลอย่างยั่งยืนกว่า
การลงทุนใช่ ครับ ครับ
นะครับ และอย่างที่บอกว่าการลงทุนเข้ามาเราได้ทักษะต่างๆจากในต่างประเทศด้วย
อืม
แล้วก็ แล้วก็ยังมีผลพวงต่างๆที่เป็นในเชิงบวกเนี่ยนะครับมาเยอะแยะมากมายเนี่ยมันมันยังคงไม่ได้สูงขนาดนั้นเนี่ย
ครับ อ่ะผมมีสองประเด็นหนึ่งก็คือ อาจจะถึงเวลาที่ต้อง ทวงถามรัฐบาลคุณแพทองธารเหมือนกันว่าที่คุณเศรษฐาไปโรดโชว์
อ่า
อ่าไปชวน ผ่านไปแล้วหนึ่ง
อ่า
ปีอ่า
the sales the salesman นะนะ
ครับซึ่งผมคิดว่าเป็นผลงานสำคัญผลงานในเชิงเรียกว่า อ่าผลการกระทำแล้วกันแต่ผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งปีอาจจะต้องถึงเวลาทวงถามเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแค่ไหน
อืม
Data Center มาจริงไหมลงทุนแค่ไหนหรือบริษัทอื่นๆที่ไปชักชวนมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างผมคิดว่าอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งใน
ครับ
milestone ที่ต้องเอามาทวงถาม
ครับ
ในอนาคตเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันจะมีข่าวไปหมดแล้วนะ
อ่ะ อือฮึ
ว่า ว่าต่างชาติพร้อมมา
อ่า
อ่าผมคิดว่าเป็นพาดหัวข่าวด้วยซ้ำนะบางทีบางอันระบุตัวเลข
ครับ บอกชื่อบริษัทเลยแล้วก็บริษัทแบบยักษ์ใหญ่บางทีท็อป
บอกชื่อบริษัทบอก
สิบ ระดับโลกใช่ไหมอ่า
Microsoft อะไรต่อมีอะไรอ่า
ฮะฮะ
ผมคิดว่าถึงเวลาตอนนี้ต้องตั้งคำถามได้แล้วว่ามาจริงหรือยัง
เออคืบหน้าถึงไหน
ตอกเสาเข็มหรือยังอ่าโรงงานตอกเสาเข็มหรือยังและมีโอกาสที่จะจ้างงานอะไรเท่าไหร่ผมคิดว่าอันเนี้ย
อ่า
ตั้งคำถามได้และควรจะตั้งคำถาม กับอีกเรื่องนึง ถ้าดูตัวเลขจริงๆนะครับ
ครับ
เงินลงทุนต่างชาติยังไม่สำคัญเท่ากับเงินลงทุนของบริษัทธุรกิจไทยเอง
อือฮึ
ที่ผ่านมาตลอดเนี่ยเงินเงินลงทุน เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาจริงๆนัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอ่ะไม่ได้เท่ากับเงินลงทุนภายในประเทศ
อืม
อ่าหมายความว่าเศรษฐกิจไทยจะโตหรือไม่โตครับสัดส่วนการลงทุนโดยเอกชนไทยสำคัญกว่าต่างชาติมาโดยตลอดนะ
ครับ ครับ
แต่สิบปีที่ผ่านมาเอกชนไทยเนี่ยไม่ค่อยลงทุนในไทย
อืม
ไม่ใช่ไม่มีเงิน
ครับ
แต่เราเห็นข่าวเอกชนไทยไปซื้อกิจการต่างชาติเต็มไปหมด
อืม
ใช่ไหมครับเครือข่ายร้านห้างครับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ของเราไปเทคโอเวอร์ห้างยุโรปมโหฬารอ่านะครับหรือไปซื้อธนาคารก็ไปซื้อธนาคารอินโดก็มี
อาใช่โอ้ ใช่ๆ ๆ ครับ
นะครับต้องบอกว่าโจทย์ใหญ่สมมุติถ้าย้อนเวลากลับไปได้ในในงานของคุณทักษิณที่เนชั่นที่แถลงวิสัยทัศน์ผมคิดว่าอยากตั้งคำถามเหมือนกันว่าทุนไทยที่มารวมตัวในวันนั้น
อือฮึ
ทำไมถึงลงทุนในไทยน้อยลงเรื่อยๆมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทุนใหญ่ลงทุนในไทยมากขึ้นไหม
อือฮึ ครับ
อืมผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าตัวเลขของการลงทุนของเราเนี่ยมันมันไม่คุ้มกับคือถ้าเราต้องการ จี ดี พี ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสัดส่วน investment ต่อ จี ดี พี ของเราต้องกลับไปเท่าประมาณทศวรรษ เก้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหลังจากต้มยำกุ้งเราไม่เคยกลับไปอีกเลย
อือฮึ
แต่ไม่ใช่เอกชนไทยไม่มีเงินเอกชนไทยมีเงินแต่เลือกไปลงทุนต่างประเทศ
อือฮึ
ซึ่งถ้าให้ผมประเมินต่อนะครับหนึ่งอยู่ในไทยจ่ายค่าใต้โต๊ะแพง
อา อา <chuckles>
คุณไปลงทุนคุณลงทุนในไทยซื้อกิจการคุณอย่าต้องจ่ายใต้โต๊ะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโหเงินก้อนนี้คุณเอาไปลงทุนต่างชาติสบายกว่าได้ผล return กลับมาคุ้มกว่าใช่ไหมครับ
อือฮึ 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 อือฮึ
สองระบบกฎหมายยุบยับกิโยตินกฎหมายเนี่ยเป็นนโยบายที่ไม่ต้องใช้เงิน
ครับ ครับ
ทำไมมันไม่เกิดสักทีเนี่ยไหมเวลาเราพูดถึงนโยบายต่างๆลงทุนเนี่ยแลนด์บริดจ์ใช่ไหม
อือฮึ
entertainment complex พวกนี้ใช้เงินทั้งนั้นเลยนะครับ
อือฮึ
แต่กิโยตินกฎหมายเนี่ยแทบไม่ใช้เงิน
ครับ
นะครับเป็นการแก้กฎหมายและมีผลศึกษาแล้วว่ามันจะช่วยให้ จี ดี พี เราโตได้
อือฮึ
โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนขนาดนั้น
ครับ
คำถามก็คือทำไมมันไม่เกิดอันเนี้ยก็ก็
ก็คือทำโดยผ่านสภา ทำโดยรัฐบาล
ใช่แต่ว่าตัวผู้นำฝั่งนโยบายเองจะต้องกล้าเคาะว่านโยบายไหนที่เก่ากฎหมายอะไรที่มันปีสองสี่เก้าเก้าอ่ะคุณกายแล้วมันยังบังคับใช้อยู่อ่ะ
อือฮึ ๆ ครับผม
เราต้องฝ่ายนโยบายนะครับต้องกล้าที่จะบอกว่ารื้อใหม่
อืม
ไม่คงกฎหมายเดิมเพราะว่าถ้าไปดูกฎหมายไทยเนี่ยมันจะมีตั้งแต่โอ้สองสี่เท่าไหร่เต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับสองห้าศูนย์หนึ่ง สองห้าศูนย์สองนี่ก็เต็มไปหมดเลย
อือฮึ
ถ้ายังไม่กล้ากิโยตินกฎหมายจริงจังผมคิดว่าก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่สะท้อนความกล้าหาญของตัวรัฐบาลและเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจเติบโตได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะไม่ต้องพึ่งภาระทางการคลังเลยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะถูกตรวจสอบและตั้งคำถามต่อไปเหมือนกันครับ